น้ำวาริน วารินชินน้ำวารินวารินชินน้ำวารินวารินชินน้ำวาริน วิสัยทัศน์กล้าวหน้ามองการไกลหัวจิตหัวใจเสียสละเพื่อบ้านเมืองจิตอาสาพร้อมนำพาความรุ่งเรืองเพื่อพี่น้องชาวประชาและบ้านเมืองวิวัฒน์ประเทืองสร้างสิ่งใหม่เพื่อบ้านเรา น้ำวารินวารินชินน้ำวารินวารินชินน้ำวารินวารินชินน้ำวาริน คนซื่อสัตย์จริงจังและจริงใจขอโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน ขออาสาแก้ปัญหาให้หลุดพ้น ขออาสาพัฒนาเพื่อชุมชนขอฝากตัวฝากตนน้ำวารินคนบ้านเรา มีความมุ่งมั่นกล้านำและทำจริงก้าวล้ำทุกสิ่งพัฒนาเพื่อส่วนรวมบูรณาการแก้ปัญหาที่ละลวมทำเพื่อส่วนรวมด้วยใจเสียสละ
น้ำวารินพร้อมเข้าไปพัฒนา น้ำวารินพร้อมเข้าไปแก้ปัญหาอบจ.ต้องก้าวหน้าส่งคุณค่าสู่บ้านเรา
ว่าอ้อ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  เราคนใต้ไม่ทิ้งกันร่วมสร้าง
กราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช กราบ เรียนพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อยู่หน้าห้างโอเชียนในประมาณ12,000 คนครับ ตีเล่ทางไล่ทดในตัวเหล็กตะลูปูโปรงไปหมดเลวครับ ผมอนันต์ทองอุ่นตอนนี้เขาเรียกว่าลุงนั่นครับ ไม่ใช่กำนั่น ลุงนั่นกับเด็กเชียนใหญ่เฉลิมพระเกียรติ ได้รับเกียรติมาปราศัย ก้อนนามกับ แรกเดียวหน่วย น้องบ่าวผม แล้วกันนั่น นั่นเสร็จเดียวกันนามกับ พอนามเสร็จกับวันที่24เราหนากับ พ่อนานี่เรานี่ไม่พ้นเราเป็นนายกอบจ.จังหวัดนครครับ พี่น้องครับ ผมกับหน่วยเที่ยวที่เลวนี่ชกกันหน้าแหกเพกันตั้งร่องคนครับ หน่วยมันได้ไม้เหล็กหนึ่งผมไม้เหล็กสามตก เที่ยวนี้นามได้ไม้เหล็กสองนี่เป็นนายกแน่นอนครับ พี่น้องครับ เขากล่าวหานายก นายวัวผมนายกนามนี่เรียกไปเลยครับ ตาเห็นเวทีปราศัยวันนี้แล้ว ตา4 ปีที่แล้วคนแบบนี้นี่ครับผมเป็นนายกไปแล้วครับ แต่ถ้าเป็นนายกวันนั้นผมจะไม่ลาออกนะครับ ผมอยู่ให้ครบวาระ แล้วก็ไม่มาหนังโรงแล้วครับ นายกนาม ซึกซ่องนารีครับ นารีของผมนี่นารีหน้าตาดีครับ อีกนารีหนึ่งเข้านะครับ นารีขี้โรงครับ ช่วยรับผิดชอบกันนะครับที่ผมพูดไป เพราะว่าลงจากนี้ก็กุญแจมือมาถึง พี่น้องครับวันนี้บ้านเมืองนครศรีธรรมราชเราต้องช่วยกันเปลี่ยน วันนี้เขาทำเรื่องเดียวกับเอี้ยวหนาอย่างเดียวสื่อเสียงกับ3 วันมาแล้วครับผมพูดทุกเวทีเขาสื่อเสียง ซี่เส้นวัวกับเขาไม่วัวตึนไว้กันครับ เขาตั้งไว้หัวละ500ครับ วันนี้หึน ต้นทางกันออกมา500ครับ แต่ตีรูวันสองวันนี้เนี่ยตึงปลายทางกัน200ครับ ราคาเราเขาตีให้เท้ากับเปล่าห้าลูกครับ ลูกหนึ่งที่10 บาท5 4 20 204 ปีพี่น้องคิดเลย ถูกว่าเคยร้อน1 กิโลครับ เคยร้อนลงเกือบ300เรา4 ปีได้200นี่มันนักครับ คิดเป็นรายวันคิดได้ครับ วันหนึ่ง48 สตางค์ครับ เขาลงทุนคิดคราวๆได้เข้ามา3 วันที่แล้วครับ วางแผนว่าวันนี้เขาจะจ่ายเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีความดีได้เลยที่ทำกันมาครับต้องจ่ายตังอย่างเดียวครับ 400,000 หัวหัวละ500คำนวณก็เขาเรียกเป็นโลกับเวลาเลือกตั้งไง200 โล200 ล้านนี่เอาไปสร้างตลาดกลางนครศรีธรรมราชนั้นได้ลั่งกลึงครับ เขาเอาตังมาจากไหนอีมาซื้อเราครับ เขาเอาตังมาจากไหนเราต้องตามพวกเราไว้ได้วันนี้คนนครนี่ครับเขาเอาตังมาจากไหน ป้อมไปเซิร์ฟเล่แล้วเต้าอีกคนตึงตุงตรงโรงหมูโรงเดียวก็ไม่มีครับ เป็นก้องคนอื่นมัด จากแม่ค้าค่ายแกงทุ่ง เท่าแกน้อยรอยลานจากแม่ค้าค่ายแกงสู้เท่าแกรันทองเต็มเมืองครับ ว่าใจที่เขาอยากไม่แพ้ยังเท่าใดถุมสื่อเม็ดกังนี้ครับ นครศรีธรรมราชเราเผือนกำลังเหี่ยวชะโนดเลยครับ เพราะฉะนั้นวันที่24เราต้องรักษาชะโนดนครศรีธรรมราชไว้นะครับ อย่าให้เผือนเปลี่ยนชื่อนครเป็นดะเดชเด็ดขาดนะครับ ต้องรักษานครศรีธรรมราชไว้ให้จงได้ควักพี่น้องที่ไม่มาหน้าเวทีเนื่องจากวันนี้ถ้ามามากวันนี้ก็ไม่ที่อยู่ ควักเบอร์ซองวันนี้พี่น้องครับเวทีที่17เวทีสุดท้ายเราให้เกียรติพี่น้องจังหวัดนครเราไปเยือนทุกอำเภอครับ ไปทุกอำเภอเพราะเรามีหน้าที่ปราศัยเพราะไม่มีหน้าที่จ่ายตังค์ แต่ก้องเข้าไปไปให้ให้ไปไปให้ให้ครับ พอ3 วันสุดท้ายหยุดแจกตังค์ครับ ทำการเมืองปูยี่ปูยำจังหวัดนครมาหมากต่อหมากครับ อบจ.ไม่รู้ใครเป็นสมัยไหนเขาวายเป็นถีทำมาหากินกันครับ ทำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นบริษัทเสียเลวครับพี่น้องครับ พี่น้องเคยขึ้นไปบ้างไหมอบจ.นั้น ไม่เคยใช่ไหมครับ เที่ยวนี้แหละพี่น้องครับน้อยนายกน้ำเป็นนายกพี่น้องได้ไปเที่ยวที่ พอวันเด็กให้เด็กไปเล่ว่าอบจ.นี่มันเขาทำอะไรกันมั่งครับ เพราะไม่นั่นอยู่แต่ผู้รับเมา กับนักการเมืองที่พอมีโกงอีกินบ้านนี้เมืองนี้ครับต้องให้เด็กเยาวชนเข้าไปเล่มั่งครับ เรื่องที่ซ่องครับ นี่คือเรื่องสื่อเสียงพี่น้องครับยังสื่อไอ้ซ่องรอยนี่เขาก็เริ่มคืนกันมั่งได้ข้าววันนี้จะว่าง เขาคืนพี่น้องครับเขาบอกว่าซ่องรอยนี่ข้อเอาไปซื้อหัวอาหารให้มาครับ เพราะมันเหินซอกปรกเหินของชาวบ้านจริงๆครับ พี่น้องครับควักพี่น้องครับเขาให้ก็เอา เขาให้ก็ส่งคืน แต่เลือกเบอร์2ครับ เอาหึนมากาเบอร์2พี่น้องครับไม่ต้องเล่งว่าเล่นซะเลยครับพี่น้องครับผมอยู่ชุนลุ่มน้ำพี่น้องครับไม่น่ากลัวเลยไปบุกจังบันผมของผมนี่มีคะแนนครับ ไปบุกไปซื้อน่าเห็นดูกับพี่น้องลุ่มน้ำปากผนังอาชีพทำการเกษตรครับ ก็คิดดูทุกคนลุ่มน้ำปากผนังว่าจนให้200กับพ่อเลววะ เล่ที่มันคิดดูทุกดูแคลนนะครับ คนจะว่างกับปีไอ ปีปูนเรียกว่าผืนสักรอยคนให้สักซ้ำครับเพราะเขาทำเรียน ราคาดีมีเงินวะ จริงๆออกไป500แจกซ่องแจกซ้ำหัวคะแนนที่เป็นผู้นำมันครับเขาให้ไปนอกแล้ว5,000ครับ ยังไปหัก200เหล่า แรงว่าผู้นำที่รับเงินไปทั้งหมดนี่เขาได้ไปแล้วคนละ5,000ครับ บางคนก็ต้องคืนบางคนก็ไม่เอา พี่น้องครับผู้นำที่ดีผู้นำที่รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนก็มี นำเรียนไปยังผู้นำครับ นำเรียนไปยังผู้นำว่าผู้นำนี่ครับ อย่าไปทำหน้าที่สื่อเสียงกับให้กับโจรครับ พี่น้องครับผมเรียนไปยังประธานกรรมาธิการตำรวจ สภาผู้แทนราษฎรที่ทำหน้าที่ดีเข้มแข็งกับ บุกไปถึงจันทิปรีครับ ตูนวัวของบ่าวที่เขาหวากันครับ ประธานกรรมาธิการตำรวจช่วยตรวจกันว่าเคยสื่อเสียงกับ ช่วยเล่กันกับควักไป ต่อสู้ให้สักนิดได้ไหมว่านครวันนี้ไม่รู้ใครกำลังสื่อเสียง ปูยีปูย่ำคนนครศรีธรรมราชมากมายครับ ควักไปกกต.จังหวัดกันกับกกต.ระดับประเทศแล้วกันครับ ว่าอย่าทำหน้าที่รวมคะแนนแล้วประกาศพ้นนะครับ ให้มาเล่พฤติกรรมของผู้สมัคร ว่าเขาสื่อเสียงไม่สื่อเสียงการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตหรือไม่สุจริต ถึงเวลากายารับรองเสียมั่งนี่ครับ พี่น้องครับเรื่องนโยบาย ทีมเบอร์2นครเข้มแข็งนี่ครับ มีนโยบายที่พี่น้องเห็น แต่ผมจะบอกเพียงนโยบายสองนโยบายสำคัญสำคัญ เที่ยวที่แล้วผมแข่งกับเขากับนโยบายเขาในสร้างรถไฟความเร็วสูง จากเมืองนครไปถุงทรงครับ วันนั้นผมไปปราศัยที่ร้อนผีบูน หนังขาวรถไฟที่เขาสร้างเด็ก4 ปีครับ ไว้ไปลงที่ท่านี้ร้อนผีบูน ไปนั่งคราวไม้โบกี้เดียวครับ อันคือนโยบายเขาเด็กแข่งกับผม4 ปีที่แล้วผมจำได้ ผมกาว่าไปหลวงก่อนเวลาสักคิดไปขึ้นเข้ารามโรมเขาบอกว่าเขาทำกระเช้าลอยกว่าครับ ไม่กระเช้าเดียว4 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของสู้กูไม่เชื่อ อีสร้างนครเป็นมหานครกูไม่เชื่อ อย่าฮกกันอีกเลยครับ แต่นโยบายของเราเรื่องเดียวครับ วันนี้เด็กนักเรียนอนุบาลจังหวัดโคนบอกว่าแม่แม่แม่ต้องเหลือกเบอร์ซ่องแม่ถ้ามาสอย เบอร์ซ่องเขาอีสร้างสะพานลอยบันไดเลือนครับ ให้เด็กกัญญานีให้เด็กอนุบาลซี่ธรรมราช เดินเฮินสะดวกปลอดภัยครับพี่น้องนึกครับน่าสร้างไหมครับ เอาไม่เอาพี่น้องครับ เช่นหน้าโรงพยาบาลมหาราชถ้าทางสะพานลอยแล้วเลือนนะครับเมื่อในห้างกลางล่างผมนี่ครับ ดีไม่ดีครับ ดีก็เหลือกเบอร์ซ่องให้เป็นนะครับ กลับบ้านเขานั่งคอยให้ร่องรอยเธอเอาไม้อะ เอามาเร็ว <laughs> เอามาเร็ว เพราะว่าวิธีนี้ไม่ได้ให้ขารถขาลาขาจางเลยไม่ให้ตั้งสิ้น ตื่นเอากับตื่นใจให้ชาติกับ ตำปรึก4 ปี200ตำปันปรึกอะ ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่องที่ซ่องควักไปยังอสม.บางคนทำหน้าที่เป็นหัวคะแนนจ่ายตังให้โจรอยู่ครับ4 ปีที่ผ่านมานโยบายเรื่องสุขภาพไม่มีเลยครับรพ.สต.รับโอนไป48รพ.สต. 2 ปีเลยครับจาก250สถานีรพ.สต.ชื่อจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นของอบจ.ยังไม่เปลี่ยนชื่อที่ครับ ไม่เปลี่ยนชื่อที่แปลว่าไม่ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชน ของผมเบอร์2นี่ครับ เบอร์2ให้เต็มที่เลยอสม.ที่รักครับ ซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทำหน้าที่ที่ไม่มีสื่อให้กับ นายกเบอร์2พร้อมที่จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเช่นเครื่องวัดความดันเครื่องชั่งน้ำหนัก ให้พี่น้องอสม.ไปดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนเอาไม่เอาครับ เหลือ5 นาทีครับ พี่น้องครับฝากอีก5 นาทีเรื่องเดียวกับ ลาออกครับ ถ้าไม่ลาออกวันนี้ยังไม่เวทีพันนี้ครับ เขาลาออกเขานอนวันวัน30 กันยาเซ็นสัญญาเม็ดทุกโครงการตั้งเงินกู300ว่าล้าน เซ็นสัญญาหมดวันที่30 กันยาที่ผ่านมา แล้วก็ยืนหนังสือลาออกมีพ้น1 ตุลา เหลือเวลาอีก2 เดือน19 วันถ้าอยู่จะครบวาระพร้อมกับสจ ได้เหลือกันทีเดียว แต่แกไม่ยอมครับ แกคิดเดียวเปรียบพี่น้องจังหวัดคอนว่าเคยกระจัดทีมไม่ทันที่อีลงแข่งกับเขา ถุมกะลักกะลุยซ้อจอเหมือนกับแม่เป็ดตุ่มลูกเป็ดจะเดินตามลังแม่ตุ่มนี่แหละ ซ้อจอบางคนก็ได้ดูกับทำหน้าที่ ตกกระโปรงให้แม่เป็ดอยู่ครับ บางคนไม่มีอุดมการณ์รับเงินเดือนโหนกันกับบางคน ไม่กล่าวหาทั้งหมด ห้านยายว่าเป็ด แม่ห้านยายวอกแวกวอกแวกลูกเป็ดลูกห้านเดินตามลังว่างเงินตอบแทนพิเศษกับ นี่คือจังหวัดคอนเวลาเขาเสนอไรได้หมดกับเราก็จางไว้เสร็จเร็วกับ นี่คือการบริหารงานของเขาที่ผ่านมาเขานะครับไม่รู้ว่าเคย พี่น้องครับเรื่องลาออกบอกเหตุผลสุดล่อสุดช่วยบอกว่ากูอีช่วยน้ำท่วมต่อเดือนธันวา นี่ถ้าวันนี้น้ำท่วมเคยช่วยครับ ถ้าวันนี้น้ำท่วมเคยช่วยไม่มีนายกไม่ตั้งเข้าตั้งเราครับ แต่ก็บอกว่าเดือนธันวานครปกติน้ำจะท่วม เลยข้อลาออกเผื่อเหลือกตังไม่ ให้เข้าไปทำหน้าที่ช่วยชาวบ้านต่อเดือนธันวาคิดไว้ได้กลับไป คิดได้หายหายคิดตามอำเภอใจนึกว่าจังหวัดนี้เป็นของเขาอย่างเดียว ไม่มีโอกาสแน่นอนแหละครับอีโรงเท่าใดก็เชิญโรงไปตามสบาย นี่ถ้าเชิญได้อีเชิญหมายเล่ว่าคนตรงนี้นี่ ไม่ใช่เขามาจางมาเขามีอารมณ์รวมนี่น้ำไม่ขึ้นพวกเราไม่กลับ เสียงขึ้นก็ไม่กลับ ผมก็ต่อเวลาสัก2 นาทีก่อน เพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่าเตือนไม่กลับ พี่น้องครับพอลาออก เนี่ยทำให้การเลือกตั้ง พอเลือกครั้งนี้จ่ายงบประมาณอยู่ที่ 70-80 ล้านนะครับ อีก2 เดือนเศษๆเลือกโซโจเหลาหมดวาระจ่ายอีก 70-80 ล้านเหลาโดยประมาณ เปลืองไหมครับ เรื่องที่หนึ่งเป็นภาระงบประมาณเขาไม่ได้อ้ายมาจากกรุงเทพนะครับอบจ.ตั้งงบประมาณเองในการจัดการเลือกตั้ง กกต.ก็ไม่ใช่ให้ตังกกต.นั้นก็มีหน้าที่ควบคุมการเลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งทุกที่กกต.ก็มีหน้าที่แก่รวบรวมกันแน่และประกาศผลครับ ก็อีสื่อเสียงจังมัน กันเลยอยู่ปันนี้ครั้งนี้พี่น้องมาช่วยกันอย่าให้ใครสื่อเสียง สื่อเสียงแล้วเพเท่านั้น พอลาออกเป็นภาระประมาณซ่องเด้งครับ แล้วมันจะเป็นภาระทุกสมัยกันนี่ครับทุกสมัย เหลือกไม่พร้อมเหมือนกันนี่เฮิ่นใครกับเฮิ่นมู่เราและที่หนังกันตรงนี้เพื่อนก็ให้ที่ซ่องรอย จะพออื่นล่วงที่เปลืองกับไม่รู้เท่าไร เรื่องที่ซ่องครับ ได้นายกต่อวันที่24ไม่ได้ทำหน้าที่ไป4 เดือน ได้หนองนามของเรานายกนามของเราไม่จะทำได้กับหนังขุมอยู่แล้วครับ เพราะว่า พอเลือก24 พฤศจิกากกต.รับรองภายใน30 วันก็คือภายใน24 ธันวา เอากกต.รับรองนายกนามวารินเราเป็นนายก เข้าไปอบจ.ทำงานได้ไหมไม่ได้ครับปตจ.นี่เขาไปเที่ยวเร็วไม่มีสภาที่จะไปตะเล่งนโยบาย ก็ไปหนังเล่แล้วก็กวาดหญ้าก็ช่วยกวาดหญ้ากันไปก่อนปตจ.เหลือก1 กุมภาพันธ์ 68 30 วันกกต.รับรองเป็น1ภายใน1 ธัน 1 กุมภา 1 มีนารับรองสจ.รับรองแล้วต้องเหลือกประธานสภาก่อนครับ15 วันให้เร็วๆไป นายกแถลงนโยบายกันประมาณปลายเดือนมีนา นายกนามเราจะได้ปฏิบัติหน้าที่ประมาณเมษาเป็นต้นไป การลาออกครั้งนี้ทำให้ขาดนายกในการบริหาร4 ปีขาดไป4 เดือนพี่น้องครับ ไม่มีนายกบริหาร4 เดือน สู้ลาออกกันครับหนึ่งเสียหึนสอง ผู้บริหารไม่ได้ทำหน้าที่เพราะสู้ตั้งเพครับ เรื่องที่3สำคัญมากเรื่องของลูกของหล้านเราที่ไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ รักน้องนามเดียนกันทุกมาเหลือกวันที่24พี่น้องเราที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็ต้องขี่รถมาเหลือกวันที่24ปลอโทกันเหลือกตั้งเหล็กซ่องเพ ทุกมาครับ ทุกมาเลือกวันที่24พอเขาเลือกรอจออีก2 เดือน8 วันทุกมาหลาวครับ เสียค่ารถค่ารา เพิ่มครับ ซ้ำเรื่องล่าออกและกระทบต่อพี่น้องประชาชนเรื่องเงิน เรื่องการบริหารจัดการเรื่องเสียเวลาเสียเงินเสียทองในการเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พี่น้องครับถึงเวลาเปลี่ยนไหมครับ คนเห็นแก่ตัวชายต่อไหมครับไม่ต้องเลยครับ นี่คือคนเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองโดยลืมคำนึงถึง ผลเสีย ให้กับบ้านกับเมืองครับ ก้องโม่ผมนี่ครับเบอร์2ไปสัญญาสาบานกับศาลหลักเมืองก่อนวันสมัครว่า ไม่สื่อเสียง วันนี้บางอำเภอบางตำบลก็ยังบอกว่าเบอร์2จดชื่อแล้ว นี่คือการใส่รายที่ชั่วช้ามากครับ ไปแลกคลิปเลยโม่ผมไปกันทั้งหมดสาบานต่อศาลหลักเมืองว่าเราจะไม่สื่อเสียงเราจะทำการเมืองเผื่อลูกเผื่อล้านเรา ต่อไปลูกล้านเรานี่ครับเกิดมาอยากเล่นนายกอบต.เล่นนายกเทศบาล ไม่มีโอกาสได้เล่นครับ เพราะก่อนนี้เล่นต้องไปค่ายหน้าก่อนเพราะเพื่อนถามว่ามึงยังกี่โล ลูกล้านเราก็ไม่มีโอกาสจะได้โจรกับคน สีดำสีเทา มาบริหารบ้านเมือง โม่เตินกับโม่ผมนี่คล้ายๆกันเรื่องคือจนเหมือนกัน แปลว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าอีส่งลูกเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก พี่น้องเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยเฮ้ดังๆนี่ครับ ชื่นใจจัง เวทีนี้ผมยืนอยู่ข้างนี่ครับเขาไม่ได้มาควังปลาสร้อยอย่างเดียว เขามาแสดงความยินดีกับนายกนาม ยินดีล่วงหน้าไปถึงวันที่24แล้วครับ เป็นการเมืองไม่จริงๆครับไม่จริงๆครับรู้ล่วงหน้าเลยว่า24นายกนามเป็นนายก กวากหลูกวากล้านกวาก พี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดส่งเสียงมาเลยครับว่าให้คนที่บ้านเหลือกเบอร์ซ่องครับ เหลือกเบอร์ซ่องครับเปลี่ยนนครเลยครับเปลี่ยนนครจริงๆครับ คว้าเรื่องลาออกไปนิดหนึ่งว่า นายกอบต.นายกเทศบาลที่กำลังอีมดเราวารานะอย่าเลียนแบบนะครับ ถ้าตนเลียนแบบตนกระทบตกหมดนะครับ เพราะมันเสียได้ประมาณครับอย่าเอาตัวอย่าง อย่าเอาตัวอย่าง ที่ลูกบ่าวก็ว่าแม่เมืองครับ อย่าเอาตัวอย่างเด็ดขาดนะครับทำให้เสียประมาณ เห็นไหมครับ วันนี้ไม่มีใครกล้าลาออกแน่นอนแล้วเพราะวันที่24เป็นตัวเปลี่ยนการเมืองนครให้เห็นตัวอย่างว่าไม่ต้องสื่อเสียงกะหนาครับ ไม่ต้องสื่อเสียงกะหนาครับเบอร์2เลนสไลด์ไหมครับ เบอร์2เลนสไลด์ไหมครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ขออนุญาตขอบคุณทุกท่าน จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่เคยเปลี่ยนครับ หรือคนไม่ยอมเปลี่ยน หรือ จังหวัดนครศรีธรรมราช รอใครบางคนมาเปลี่ยน ให้มันดีขึ้น ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปด้วยกันครับขอขอบคุณครับ
เมือง